รากอะไรเนี่ยพ่อใหญ่หมอ
นี่รากอวบน้ำนะ
ทำไม
ใส่ในเล็กนิดเดียวแต่ข้างนอกนี่อวบน้ำ เป็นน้ำเป็นน้ำนี่ หอม
ไม่เห็นต้นเห็นแค่รากก็รู้จักแล้ววัน
อันนี้ รู้เพราะเดินคุ้นเคย เดินมาปุ๊บเจอรากปุ๊บรู้เลย นั่น รากลอยๆนี่ดึงมาใช้งาน
เขาเรียกว่าต้นอะไรเนี่ย
ต้นแตงแซง
แตงแซงเอาไปทำยาเลย
แตงแซงหรือสแกแสง ขับนิ่วขับปัสสาวะแก้โรคหัวใจ หัวใจโต เอาไปแช่น้ำดื่มหรือว่าต้มน้ำกินเป็นน้ำชากินเบาๆสบายๆ ในแต่ละวันนี่กินเช้ากิน เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้น ระบบหัวใจจะทำงานดีขึ้น หัวใจทำงานดีขึ้นการสูบฉีดเลือดดีขึ้น ระบบอื่นๆในร่างกายก็จะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็ยังขับ
เห็นบอก
ปัสสาวะได้ด้วยขับเลือดเสีย เลือดเสียที่ตกค้างตกหมกช้ำ ก็อยู่ในคัมภีร์
มุชา
มุขชาปคันธิกา มุขชาปคันธิกานี่ว่าด้วยเรื่องของปรเมหะ ปรเมหะคืออะไรปรเมหะนี่ก็คือ มูกเมือก ที่มันข้นมันข้นเกินปกติถือเป็นของผิดปกติ พอมูกเมือกอันนี้ผิดปกติเราต้องทำให้ตัวเองฉี่ออก ฉี่ออกเพื่อจะให้รักษาสมดุลไว้ พวกนี้เวลาเรา มีปัญหาฉี่ออกมาสีแดง สีขาวออกมาเหมือนน้ำซาวข้าวก็มี ออกมาสีเหลืองเหมือนน้ำสปอนเซอร์ก็มี ออกมา เหมือนขมิ้นแหละไม่ใช่น้ำสปอนเซอร์หรอกทีเดียวหรอกเหมือนขมิ้น แล้วก็ออกมาสีดำอะไรประมาณนี้ก็จะไปเทียบโรคดูว่า โอ้อันนี้คือโรคทางแผนปัจจุบันเรียกอะไร ออกมาแบบนี้ทางแผนปัจจุบันเรียกอะไรมันจะได้ชัดเจนขึ้นเวลาคนป่วยมาหาเราเนี่ย เขาบอกว่าเขาเป็นฉี่ผิดปกติมันออกมาเป็นสีพวกนี้ เราก็จะได้ค้นหาได้ถูก แต่โบราณเนี่ยเขาก็จะมียาที่มันรักษาโรคกลุ่มกับปัสสาวะสีต่างๆพวกนี้ไว้เป็นตำรับตำรับตำรับ แต่ในทาง ถ้ายังไม่ถึงขั้นที่จะเป็น ลักษณะของสีข้นถึงขนาดนั้นเป็นผิดปกติกับผิดก็ปล่อยฉี่บ่อยอะไรต่างๆพวกนี้ เราก็มาทำกินซะก่อน อย่าเพิ่งให้มันถึงขั้นนั้นถึงขั้นนั้นแล้วมันมากเกินไป บางคนฉี่ออกมาเป็นเลือดเลยอย่างเงี้ยแสดงว่าโอ้มันหนักแล้วมันมากแล้วข้างในมันแตกแล้ว หมายถึงว่าธาตุมันแตกมันถึงได้เลือดออก เหมือนกับเส้นเลือดแตกนี่แหละ เพราะข้างในมันเสียสมดุลมากเกินไปแล้วมันก็มีปัญหาออกมาอย่างนั้น พอเรารู้สาเหตุอย่างนี้แล้ว เราก็มาแก้ซะก่อนอย่าเพิ่งให้มันลุกลามไปถึงขั้นนั้น เหมือนกับพวก มันสาเหตุมันเกิดจากอะไรได้บ้างเรื่องของพวกนี้ ก็เกิดการกระทบกระทั่ง มีเพศสัมพันธ์ที่รุนแรง หรือโบราณก็ขี่ม้าออกรบจับศึก กระทบชอกช้ำพวกนี้หรือไม่ก็อุบัติเหตุถูก กระทบเข้าไป หรือ เป็นด้วยลักษณะของเลือด พวก มี ทำให้ เกล็ดเลือดมันข้น อย่างเงี้ยกินอาหารที่มัน เผ็ดจัดจ้าน อะไรต่างๆพวกนี้มันทำให้เป็นได้นะ เราก็ต้องมางดเว้นกินแต่พอดีพอเหมาะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหอันนี้มันอร่อยจัดกินจัดกินได้กินดีกินเอากินเอาป่วย จืดไปก็ไม่ดี จืดไปก็ทำให้เม็ดเลือด ผิดปกติจะเหลืองจะซีดจะ ผิดปกติคนโดยปกติเราต้องมีรูปร่างผิวพรรณที่ผ่องใส รูปร่างผิวพรรณดีถือว่า ปกติถือว่ากินน้ำก็เหมือนกันกินให้พอเพียงต่อความต้องการมากไปก็ไม่ดี มากไปไตก็ทำงานหนักระบบขับออกก็ต้องเสียเวลาเนาะ เสียเวลามาปรุงสังเคราะห์ในร่างกายเราก็ต้องแต่ปรุงแต่งสังเคราะห์เพื่อจะให้มันได้ความปกติเพื่อจะได้ความสมบูรณ์สมดุลนี่ก็กลับคืนมาแต่ว่าในเมื่อไหร่ที่มากเกินหรือน้อยเกิน ความไม่พอดีปุ๊บมันเกิดปัญหาทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเป็นหมอหรือว่า เป็นคนรักสุขภาพก็ต้องควรดูว่า อันนี้มันเหมาะกับเวลาไหน อันนี้มันควรจะกินเวลาไหนอันนี้ไม่ควรกินเวลาไหนพวกนี้หรือไม่โรคที่มันเป็นอยู่อย่างเช่นตอนนี้เราพูดถึงเรื่อง โรคหัวใจ ขับปัสสาวะด้วยใช่ไหมทีนี้ถ้า โรคหัวใจก็ไม่ควรกินขมเข้าไปเลยนะ ขมเมานี่จะกินเลยแต่ขมธรรมดาขมจิตขมแบบขมธรรมดาทั่วไปกินได้บ้างขมเย็นน่ะ
ผมเย็น
แต่ขมเมานี่ห้ามกินเด็ดขาดอย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นพวกที่ อะไรพญามือเหล็ก